เฮ็ดหยัง เอ้า
ปล่อยพระครับมามาชมพระครับ
อ้าย อุ้ย พระเฮียนข่อยเด้นี่ พระเฮียนข่อยเด้นี่นะ
เอายาย เจ้าคือเว่าของสันเอี้ยอุ้ยเจ้าจะไปหาบอกไปทั่วที
เอ้าอ้ายก็ยังว่าคนขึ้นเฮียนข่อยเนี่ยพระข่อยเด่นนะพระเฮียนข่อยเด้นี่
ฮะ
เจ้ารู้บ่เนี่ยพระเฮียนข่อยข่อยว่าแม่นเบิดละเอา
คุณพี่เอาของวางลงครับอย่าอย่าตูว่าผมเด้อ
บ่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 ข่อยบ่ให้แล้วเด้ อันนั่งเซาพระอยู่นี่มีจักคนที่มาเซาพระอยู่นี่
ครับมีผมผู้เดียวนี่แหละครับ
มีเจ้าผู้เดียวก็ต้องแม่นเจ้าล่ะ เจ้ามักขึ้นเฮียนคนแล้วเอาของคนมาขายแม่นบ่ฮะ เจ้าเฮ็ดแบบเนี้ยข่อยเห็นได้ยินไทบ้านเขาว่าอยู่ว่ามันมีบอกอันหนึงโรคจิตหาพระอืมหาขึ้นเฮียนเอาพระมาขายอันปล่อยอ่ะแม่นเจ้าแม่นบ่
เอาเอาสิใส่แย่ข่อยข่อยบ่ตัวบ่ต้มเจ้าดอกเอาข่อยขึ้นนี่ลีนล่ะ
นานกูว่าแล้วกูว่าแล้วว่าเห็กูบ่ให้แล้วเด้องานนี้กูบ่ให้แล้ว
เจ้คนสวยเจ้าเสียวจังไดเว้าดีๆกับผมก็ได้ดอกครับ
ข่อยบ่ให้เจ้าแล้ว เอา ของทุกอย่างอยู่นี่ข่อยนับมาเลยบ่แม่นบ่แม่นจำนวนน้อย ของข่อยมีแต่พระดัง ๆ วัดดัง ๆ เลย
ผม
อยู่ในนี่
ผมยอมรับว่าผมเข้าไปในห้องเจ้าอีหลีแหละ เอี้ย ข่อยเห็นเจ้านอน
โอ้
ขาวจุนพูนผู้ดีผู้งามข่อยก็ยังบ่เห็นหยังเจ้าได้เอี้ยเจ้าบ่คิดเห็นหรือ
เอา โอ้ยเจ้าก็
อุ้ยเจ้า
ซื้ออยู่ต้นเนาะ
ผู้ดีผู้งามเจ้านอนจังซั่น
ข่อยนอนอยู่ผู้เดียวนั่นแหล้วขาวอาดลาดบ่เจ้าว่าข่อยขาวบ่
ขาวอาลานอนผู้ดีผู้งามข่อยยัง
บ่เจ้าก็บ่ไปเด้เจ้าคือบ่ลูบบ่คำ
คันผู้อื่นเขาบายเจ้าเขาเฮ็ดเจ้าบ่ได้นะ อันนี้
เอา
ข่อยก็อยากบายอยู่แหละข่อยบ่กล้า
เอาเจ้าคือบ่ลองบายเบิ่งแหน่ห่าเกิด อัน มันดี
โอ้ยข่อยก็อยากเฮ็ดอยู่นั่นล่ะแต่ว่าใจข่อยมันบ่ถึง
โอ้ย เจ้าก็เลยเนาะ เจ้าก็ไปหาเอาแต่ของจังซี่เนาะ
จัก
แนวจังอื่นเจ้าคือบ่เอาเงินทองเจ้าคือบ่เอา
บ่เอาทองคำอิหยังแหวนเพชรเจ้าบักหลายข่อยยังบ่เอาเลย
โอ้ย เจ้าก็เพียงบ่เอาเจ้าอม
ข่อยมักพระ
อุ้ย บ้าพะ
ข่อยมักพระ
โอ้ย อันข่อยขาวบ่เจ้าว่า
โอ้ย ผู้ดีผู้งามขาวบักคัก
ขาวบ่ บ่
จนว่าข่อยเฮ้ยสนับทำใจบ่เนาะแต่
ขาข่อยขาวบ่
ขาวจั๊วะ
อัน ข่อยนำคืนข่อยนุ่งสุดนอนเจ้าบ่เป็นเห็นเบิดแล้วบ่อุ๊ย
โอ้ยข่อย
ข่อยว่าเจ้าเห็นเบิดแล้วล่ะ
ข่อยข่อยก็เห็นแล้วเนาะ
โอ้ยเจ้าจะไปเว้าเด้อ
บ่เห็นจังได ฮะ
เจ้าจะไปเว้าเด้อ
ข่อยเห็นเบิดแล้วแต่ว่า
เว้ย เอาข่อยให้เจ้าไปเลย เจ้าเจ้าปิดปากเลยเจ้าจะไปเว้าผู้ใดฟังเด้อเพราะว่าข่อยนุ่งสุดบางๆหนึ่ง
เอาเอา
ว่ามันเจ้าเห็นเบิดแล้วติ
ข่อยเห็นเบิดล่ะข่อยบ่ปากดอก
เอา เออเอาเอาไว้รถอ้าย
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้
อุ้ย เจ้าสิบ่ไป
อ
หาโฆษณาว่า ใหญ่ว่าน้อยติ
บ่บ่บ่ข่อยปิดเป็นความลับเจ้าจะปาก
โอ้ยเจ้าอย่าเว้าเด้อมันใหญ่อ่ะ
ข่อยบ่ ข่อยบ่เว้าดอก
ข่อยอายคน
ข่อยปิดเป็นความลับ
เจ้า